ใน map Rogue Demon เหมือนจะมีไคงาคุมานั่นเองนะครับ พลังของไคงาคุปราณอัสนีดำนั่นเองนะผู้ชม map นี้ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างแล้ว แต่รู้สึกว่าพลังของตัวละครใน Demon Slayer จะเยอะมากนะผู้ชม เยอะแบบโคตรเยอะเลยนะครับตอนนี้สำหรับพลังของไคงาคุยังเป็นเอ่อตัวทดลองอยู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องลองมาดูกันว่าไอ้พลังนี้มันจะเป็นยังไงนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมา Dark Blade ดาบสีดำนั่นเองนี่ ศิษย์น้องแกอยู่ที่ไหนกัน ข้าคือศิษย์พี่ผู้ใช้ได้ทุกกระบวนท่าของปราณอัสนียกเว้นกระบวนท่าที่หนึ่งไงล่ะ เพราะว่ามันกระจอก <laughs> กระจอกแล้วทำไมใช้ไม่ได้ล่ะ เออ อันนี้ก็แปลก เออเดี๋ยวลองดูว่าถ้ามีอะไรบ้างนะครับแต่เสียงฟันนี่มันยังง่อยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย <laughs> ฟุบฟับฟุบฟับเหมือนเอาไม้อะไรมาฟาด อ่ะ skill ที่สองครับ Dark Lightning เหรอ เอ้ยโคตรเท่ นี่เลย นี่โคตรเท่ปราณอัสนีไม่รู้กระบวนท่าที่เท่าไหร่นี่ ปล่อยสายฟ้าไปด้านหน้านั่นเองครับท่านผู้ชมท่านี้ เอ่อแล้วก็ท่าที่สามครับทัน Thunder Swarm เหรอ ไม่รู้คืออะไรโอ้ โคตรเท่ อุ้ย skill หรือว่าเท่ใช้ได้อยู่เนี่ยผมมีห้าฮิตเหรอ ผมก็ลืมไปเล่นแต่ Battleground อันนี้ไม่รู้ว่านับเป็น Battleground หรือเปล่า <laughs> โอ้ยเอ่อท่าที่สี่ครับ เอ่อเอ่อ Heat Lightning ไม่รู้คืออะไรนี่ เสยไปข้างหน้าครับ รู้สึกจะมี skill อยู่ประมาณนี้ อันสุดท้ายเป็นเอ่ออะไรอะ Rumble and Fat เหรอ โอ้ใช้ไม่ได้ท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะต้องเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ท่านี้ อืม คิดว่านะ นี่รู้แต่ท่าเท่ดีนะ อุ้ยใช้หมัดต่อย <laughs> เจอนี่เป็นท่าที่เท่อะแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละ skill จะมีคลิกขวาด้วยนะ อย่างท่าที่หนึ่งก็เป็นตีแรงใช่ไหมนี่ผมเอารหัสแฟนผมเข้ามาแล้วนะครับ นี่มือจะเป็นแบบท่าตีแรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ท่าที่สองมีคลิกขวาด้วยเปล่า คือมันเอ่อบางท่ามันก็มีบางท่ามันก็ไม่มีนะครับในท่าสองนี่ไม่มีท่าสองมีแค่แบบว่าชาร์จ เฉยๆอ่าท่าสาม Thunder Swarm ก็มีคลิกขวาครับนี่นี่ ปล่อยสายฟ้าเข้าไปช็อตเหมือนตอนที่เซนิสึโดนเลยท่านี้ <laughs> ท่าสี่มีไหมท่าสี่ไม่มีท่าห้าท่าห้ามีหรือเปล่าอุ้ยท่าห้ามี อุ้ยโคตรเท่ เอาวะนี่จิ้มอืมโอ้ใช้ได้ โอเคมีท่าคลิกขวาอยู่นั่นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะให้รหัสนี้โจมตีให้ผมเหลือเลือดประมาณห้าสิบนะครับแล้วเดี๋ยวลองใช้ท่าที่ห้าคลิกซ้ายดูจะเป็นยังไงอ่าโอเคตอนนี้ผมเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเดี๋ยวลองใช้ท่าที่ห้าดูนะครับ cooldown เสร็จพอดีไหนคือท่าอะไร นี่โอ้ โอ้ยโคตรเท่มีแอนิเมชันด้วยเหรอ อืมนี่เลย เจอนี่ปราณอัสนีดำกระบวนท่าที่สอง <laughs> อัสนีไหลหลังหลังไหล <laughs> ไม่รู้คือท่าอะไรมันเท่ดีป่ะเออใช้ได้นะเป็นตัวละครที่ดูน่าเล่นดีนะผู้ชมไม่ใช่อะไรอืมปราณอัสนีดำไม่มันก็คือปราณอัสนีเลยครับผมเรียกปราณอัสนีดำเนี่ย โอเคใช้ได้เลยพลังของไคงาคุครับแต่คิดว่าจะอันนี้มันคือพลังเต็มหรือยังผมไม่แน่ใจอาจจะยังท่าไม่ครบก็ได้ครับเพราะว่าท่าคลิกขวามีอยู่ประมาณสองท่าเองมั้งคือ skill สองกับ skill ห้าป่ะวะเอ้ย skill สามกับ skill ห้านะครับที่มี คือไอ้ท่าช็อตนะครับอืมกับไอ้ท่าพุ่งเมื่อกี้เดี๋ยวต้องลองเอาเขาไปเล่นดูจะเป็นยังไงสำหรับพลังของไคงาคุจะโหดหรือเปล่าและฉันก็คือไคงาคุผู้ใช้ปราณอัสนีได้เกือบทุกท่านั่นเองเอาล่ะมาลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยเจอนี่ปราณอัสนีดำนี่เลยแล้วเจอท่าคลิกขวาพุ่งใส่ ไปนี่โอ้ยไม่โดนอุ้ยโดนไปเนี่ยนี่ไงแล้วอุ้ยไม่โดนมันจะไม่โดนไงก็ไม่รู้ <laughs> ว่าอย่างไงน้องสู้พี่เปล่าโอ้ยอุ้ยปราณอัสนีนี่ ศิษย์น้อง <laughs> เจ้าคือศิษย์น้องอย่างงั้นเหรออืมไปไหนล่ะเดี๋ยวก่อนเพ่งจิตรวมปานไปไหนไปไหนไปไหนมานี่มานี่ปราณอัสนีดำนี่อืมช็อตดิช็อตดิช็อตช็อตดิช็อตดิเฮ้ยไปไหนอะเล่นด้วยโอ้โหไม่เห็นเล่นกับเราเลย <laughs> ไปนู่นแล้ว เฮ้ยอยากเล่นด้วยเจ้าคือผู้ใช้ปราณอัสนีหรือเปล่าเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยโอ้ยไอ้นี่นี่หว่าหางแทงงู หางแทงงูเฮ้ยหางแทงงูมันเก่งอยู่นะน่าจะเก่งกว่าใครงาคุท่านผู้ชม โอ้ยอย่าโอ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วนี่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 อุ้ยไม่ได้ใช้ท่าอะไรเลยอะเล่นยากเล่นยากเหลือเกินเฮ้ยต่อยแม่งเลย <laughs> มาดิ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 เฮ้ยเจอดิเสยขึ้นสองสามโอ้ยโอ้โห เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้เล่นนานแม่งโคตรยากเลยวะ <laughs> เจอดิปล่อยแล้วกันหนึ่งสองสามสี่โอ้ยโดนสายฟ้าช็อตไหนผมขอใช้ท่านี้อีกรอบนี้เหมอใครเจอดิปาลสนีอืมก็เท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหจริงๆเราใช้ท่าไม้ตายท่าที่ห้าได้แล้วเนี่ยอุ้ยไอ้ไอ้ลูกศรเหรอ โอ้โห โอ้โหมันรวมกันช็อต โอ้ยใช้ท่าไม้ตายประสานโอ้ เฮ้ยผมอยากสู้กับศิษย์น้องอ่ะศิษย์น้องอยู่ไหนวะเนี่ยไม่รู้ศิษย์น้องอยู่ไหนเจอนี่หน่อยแล้วกันปาดอัศนีไม่โดนไม่โดนอีกแล้วเอ้ยอุ้ยมันหมอกอย่างนั้นเหรอมันจะสู้ได้วะเนี่ย <laughs> ปานหมอกกับปานอัศนีไงเราเฮ้ยหนึ่งสองสามได้เวลาเอ้ยผมผมลืมผมลืม skill ตลอดเลยว่ามันต้องกดเอ่อกดคลิกซ้ายใช้ท่านผู้ชมเอ้ยมาดิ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 ไปไหนอ่ะหนีไปไหนหนีไปไหนเฮ้ยนี่ช็อตช็อตก่อนเลยหนึ่งสองสามสี่แบบนี้แล้วชาร์จปานอัศนีโอ้ยเข้ามาดิปานหมอกเหรอปานหมอกเหรอปานหมอกเหรอเฮ้ยปานหมอกปานหมอกปานหมอกเหรอเฮ้ยหมอกหมอกหมอกล้นโอเคเพ่งจิตรวมปานก่อน <laughs> มันเป็นอสูรก็ยังต้องเพ่งจิตรวมปานอยู่นะหนึ่งสองเฮ้ยมันฟันมีตัวตนป่ะวะเนี่ยไม่รอเลยไม่รอเลยไม่รอเลยเฮ้ยผมเก็บดาบแกท่านผู้ชมเฮ้ยเจอดินี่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 แล้ว uppercut แบบนี้มาขอสักตัวเลยวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโดนทำให้ตายเหรอ เฮ้ยนี่มันปราณอะไรกัน ปราณหมอกไคงาคุโดนปราณหมอก <laughs> ตายป่ะเนี่ย โอ้ยไม่ตายมั้งไม่น่าตายไม่ตายจริงด้วยเฮ้ยนี่ไงโอ้ยไม่โดนคุณท่านโดนยากกันนะเนี่ยท่านโดนยากอยู่ท่านโดนยากอยู่นี่ไงเราช็อตช็อตช็อตหนึ่งทีอุ้ย โดนช็อตกลับนี่ไงเราพี่ผมเนี่ยผมใช้หมัดอีกแล้วแม่งติด battleground ที่แบบว่ามันมันตั้งค่าได้ป่าวะท่านผู้ชม <laughs> ตั้งค่าได้เปล่าก็ไม่รู้ท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นอืมไก่ยางไก่ลวงยางน้องไก่ยางปานาสนิช็อตหนึ่งทีช็อตหนึ่งทีแบบนี้เก็บดาบไม่พักเลยกู <laughs> เดินเก็บดาบไม่พักเลยเฮ้ย นี่ไม่โดนวะมันไม่โดนมันไม่โดนเอาหมัดต่อยแหละเอาหมัดต่อยเลยแหละฮะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าฮิตเลยวะเวลาเล่นอ้าวเฮ้ยเรียบร้อยแล้วเหรอ เฮ้ยแล้วมันมันเอ่อมันยกยังไงแบบเมื่อกี้ที่เขาทำกับผมอะกด บี เหรอโอ้นี่ไงกด บี เยอะเย้ได้หนึ่งตัวแล้ว <laughs> ถ้าไม่ตายต้องใช้ระหว่างที่เราโจมตีในระหว่างฮิตเนี่ยผมว่ามันถึงจะโดนโอ้ยปานแมลงโอ้ยได้เจอทุกท่าเลยยกเว้นน้องฉันฉันไม่เจอน้องฉันเลยอ่ะ ไม่เจอน้องฉันเลยอ่ะเก็บดาบเก็บดาบเก็บดาบไม่พักเลยฉันนี่นี่มาดิ นี่เก็บดาบแล้วเสยเสยปานอัศนีดำไงล่ะโอ้ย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 เออฟันมาเลยฟันมาเลย ว่าผมจะใช้ท่าไม้ตายเฮ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น ขอเล่นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องใช้ผมว่าผมเอ้ยเดี๋ยวผมจะไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายผมจะไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายเฮ้ยใช้ไม้ตายนี่ไง เตะหนึ่งที ในเวลาไปแล้วอืมมาโคตรเร็วชุบชับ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 นี่ โคตรเท่แต่ไม่ตายเลย <laughs> ใช้ผ้าถ้าไม่ตายทีไรผมเป็นคนตายเองตลอดเลยโอ้ นี่ไงไอ้หมอนี่ นี่ไงอุ้ยโดนแล้วที่มันแกล้งผมที่มันใช้ไอ้ลูกศรที่มันไอ้ใช้ไอ้ลูกศรนี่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 ใช้ลูกศรเหรอใช้ลูกศรเหรอใช้ลูกศร <laughs> ใช้ลูกศรก็ต้องเจอนี่ช็อตช็อตช็อตแล้วใช้ท่านี้โอ้ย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 มันนัวมากเลยมันนัวแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลยวะ เอ้ยมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนี่นี่เจอ uppercut uppercut ไม่ผมว่าเล่นหนุกนะเอาจริงๆแล้วไอ้ปานอัศนีดำเนี่ยมาดินี่ไงอยากสู้เหรออยากสู้เหรออยากอยากสู้อย่างนั้นเหรออุ้ยผมตายไหมเนี่ยผมกำลังจะตายแล้วแย่แล้วแย่แล้วงั้นต้องใช้กระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้เจอนี่หน่อยแล้วกันมาเลยนี่ โคตรเท่ ยังไม่หมดช็อตหนึ่งทีหนึ่งสองโอ้ยโดนอีกแล้ว <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เอ่อพลังอะไรวะเนี่ย โอ้ปานแมลงเหรอ ปานแมลง โอ้เรียบร้อยเลยอ่าตายโอเคและนี่ก็คือพลังปราณอัศนีของไคงาคูนั่นเองครับเรียกว่าปราณอัศนีดำก็ได้นะเพราะว่าเปลี่ยนเป็นอสูรแล้วปราณอัศนีมันถูกเปลี่ยนไปนั่นเองครับไม่ใช่สีเหลืองหรือสีฟ้าแต่กลายเป็นสีน้ำเงินหรือสีดำนั่นเองนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปเล่นกันได้ครับมันใช้ได้อยู่เหมือนกันสำหรับพลังนี้แต่ต้องซื้อ Early Access นะนะครับผู้ชมน่าประมาณสองเก้าเก้ามั้งผมจะไม่ผมจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่โอเคยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม